อัตตาตัวตนที่เปราะบาง ความเป็นอัตตาตัวตนนั้นเหมือนจะเป็นสิ่งที่แข็งกระด้าง แต่จริงๆแล้วมันตั้งอยู่บนความไม่มั่นคง เหมือนกับลูกโป่ง ยิ่งอัตตาพองตัวโตมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งถูกทำลายได้ง่ายมากเท่านั้น ความเปราะบางนี้ทำให้คนเราหลงทำตามคำสั่งของความไม่มั่นคงได้ง่าย ยิ่งเราได้รับความสนใจในความเป็นอัตตาตัวตน ธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ก็ยิ่งได้ใจมากขึ้นเท่านั้น คำสรรเสริญเยินยอที่มากมายก็ทำให้เราหวั่นไหวกับคำนินทามากขึ้น ลาภที่มาก ยศที่มาก ยิ่งมีมากเท่าไหร่ กลับกลายเป็นว่าเรายิ่งกลัวสูญเสียมันไปมากขึ้นเท่านั้น กลัวคนมองเราในแบบที่แตกต่างออกไปจากที่เคยเป็น เคยรักษาอัตตาตัวตนนั้นไว้ ประโยชน์ก็พอมีอยู่บ้าง แต่ถ้าพิจารณาโทษแล้ว ทำให้คนเราก่อทุกข์ทางกาย วาจา ใจได้มากมาย ผ่านโลภ โกรธ หลง สุดท้ายก็นอนไปจมกองกิเลสพร้อมกับอัตตาที่สร้างขึ้น การยกเลิกอัตตาตัวตนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นในแบบที่เราเป็นจริงๆ ไม่สร้างอัตตาให้พอกพูน ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปทีละนิด เราจะพบว่าเราเติบโตท่ามกลางความสบายใจอย่างมั่นคง ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะคิดหรือมองเราในทิศทางไหน ถ้าเราทำดีแล้ว สร้างเหตุไว้อันชอบ ประกอบด้วยธรรมที่เราเข้าใจผ่านการศึกษาด้วยปัญญาดีแล้ว ก็อย่าเป็นกังวลว่าใครจะไม่เข้าใจเราในแบบที่เราเป็น เราทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นหรือเพื่อหลุดกันแน่ ถ้าเราเกิดมาเพื่อจะเป็นอะไรสักอย่าง ภพ ชาติ ในแต่ละชาติก็ไม่มีวันจบสิ้นอย่างแน่นอน แต่เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เป็นภพชาติที่เหมาะแก่การประกอบคุณงามความดีมากที่สุด ควรหรือที่จะใช้ชีวิตเพื่อขวนขวายสิ่งที่มาหล่อเลี้ยงอัตตาอยู่เรื่อยๆ แล้วในตอนสุดท้ายก็นำความทุกข์แสนสาหัสมาให้เรา ใช่ว่าสิ่งที่ถูกใจจะนำมาซึ่งสิ่งที่ถูกต้องเสมอ หลายครั้งมักทำให้เราหลงทางด้วยซ้ำ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง คือละอัตตาตัวตนลงทีละน้อย แล้วจะพบว่ามันเบาสบาย ไม่ใช่เพื่อเพิ่มพูนกิเลส แต่เพื่อความเบาสบายของจิตใจ ที่มีคุณค่า มีคุณค่าควรแก่การเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด บนหนทางของอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐ นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้ชีวิตแบบค่อยๆละอัตตาอย่างสบายๆ ไม่สร้างอัตตาเพิ่มในความที่เป็นเรา แต่ให้คิดว่าเพราะความไม่มีตัวตน คิดว่าตัวตนไม่ใช่เรา จึงทำให้สิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติในแบบที่มันควรจะเป็น ชีวิตก็ยังดำเนินไปเหมือนที่ผ่านมา แต่ทำไมไม่หนักเหมือนแบกอะไรไว้ ก็เพราะเราทิ้งอัตตาตัวตนได้ แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่มันก็ทำให้ชีวิตกลับมามีความหมายอีกครั้ง ในแบบที่มันควรจะเป็นจริงๆ ไม่ใช่การฝืนธรรมชาติ เพราะจิตเดิมแท้ของเรานั้น แต่ก่อนก็เป็นจิตที่ไม่มีกิเลสพอกพูน ใสบริสุทธิ์กันหมด แต่เพราะเรามาดำเนินชีวิตที่ตามกระแสโลก วัตถุนิยม แนวคิดการใช้ชีวิต ค่านิยมจึงเปลี่ยนไปมาก การยกเลิกอัตตาตัวตน ก็เพียงแค่กลับไปสู่จุดเริ่มต้นในแบบที่มันควรจะเป็น ชีวิตประจำวันดำเนินต่อไป แต่เราจะมีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท มุ่งเสียสละความเป็นเรา เสียสละความโลภ โกรธ หลง ไม่ใช่เพื่อพอกพูนอัตตาที่แสนจะเปราะบาง